สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็ จะมีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับ ทุเรียนนะครับ ช่วงนี้ทุเรียนอีสานของเราก็เกิดปัญหานะครับ ก็ สวนของใครเป็นบ้างนะครับคอมเมนต์ใต้ล่างได้เลยนะครับ ส่วนสวนผมก็เป็นนะครับ ทุเรียนของ หมอนทองนะครับ จะมีอาการหนักนะครับช่วงนี้ นะครับ ช่วงนี้ก็เวลาสิบนาฬิกานะครับก็ อากาศร้อนนะครับ ใบก็เริ่ม เริ่มห่อแล้วครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นอากาศอยู่ประมาณสี่สิบสององศานะครับ สี่สิบสองแล้วก็สี่สิบเอ็ด สามสิบเก้าอะไรประมาณนี้ครับ อากาศร้อนนะครับอีสาน อันนี้ก็จังหวัดนครพนมนะครับ วันนี้ก็จะมาวิจัย เรื่อง อายอด ยอดด้วนนี่แหละครับ ตามที่เราได้สังเกตนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเฉพาะพวก หมอนทองนะครับ อันนี้มูซังคิงนะครับมูซังคิงไม่เป็นนะครับ มูซังคิงไม่เป็นนะครับยังยังสู้ไหวนะครับ ยอดยังดีอยู่นะครับ แต่ จะเป็นหมอนทองนะครับ ตามที่ผมได้สังเกตดูนะครับ ฝั่งนี้นะครับแดดร้อนจัดนะครับ ฝั่งที่แดดร้อนจัด ใบอ่อนจะร่วงหมดนะครับ ยอดอ่อนๆจะร่วง ใบก็จะเล็กนะครับ เนี่ยนะครับฝั่งนี้นะครับ ผมสันนิษฐานว่าเป็นที่อากาศนะครับ อาจจะยังไม่ใช่พวกเพลี้ยนะครับ เพราะว่ายังไม่ไม่เห็นเลยครับเพลี้ย แต่ถ้าใครสงสัยก็ฉีดอ่าพวก เซฟวินแปดห้าไว้ก่อนนะครับ ป้องกันไว้นะครับ ฉีดช่วงอากาศเย็นๆนะครับ ของผมก็ได้ฉีดไปแล้วนะครับ พ่นไปแล้ว เพราะว่ามันพวกเพลี้ยมันก็จะมาช่วงนี้แหละครับ อากาศร้อนๆนี่แหละครับ จะมาดูดกินน้ำเลี้ยงแต่ที่ผมสันนิษฐานก็คือว่า เป็นที่อากาศนะครับ ที่ผมว่าเป็นที่อากาศเพราะว่าฝั่ง ฝั่งแดดร้อนจัดมันจะร่วงหมดเลยนะครับใบอ่อน แต่มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ยังเหลือนะครับ เนี่ย ฝั่งนี้ยังเหลืออยู่นะครับ ฝั่งนี้ยังยังอยู่ดีทุกยอดอยู่นะครับ แต่มันจะเป็นเฉพาะฝั่งโน้นนะครับ และจะพาไปดูต้นอื่นอีกนะครับก็จะเป็นเหมือนครับมาดูต้นใหญ่ๆสมบูรณ์ของเรานี่ครับก็ยังเป็นนะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งที่โดนแดดแรงนะครับฝั่งนี้นะครับ เนี่ย ใบอ่อนร่วงหมดเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นทั้งแถบเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้แดดไม่ร้อนจัดนะครับ แดดไม่ร้อนจัดจะเหลืออยู่นะครับ ยอดยังเหลืออยู่นะครับ ยังพอพอมียอดนะครับ แต่ถ้าจะข้ามมาฝั่งนี้ปุ๊บนะครับ มาฝั่งนี้ปุ๊บก็เริ่มแล้วนะครับ อ่า ส่วนของท่านไหน เป็นแบบนี้บ้างครับคอมเมนต์แล้วก็ ช่วยหาวิธีแก้ช่วยกันหน่อยนะครับ อันนี้คือทุเรียนอีสานนะครับ ครับผม ก็คลิปนี้ก็มาขอความรู้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งเคยเจอนะครับปัญหานี้นะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ